ผมอยากให้คุณอาร่างพินัยกรรมให้กับผมหน่อยครับ
จะบอกนะว่าคุณนัทเขาจะโอนมรดกทั้งหมดให้เธอน่ะ
เดี๋ยว
แล้วคุณเดียในฐานะที่เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคุณเดียจะต้องร่วมรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดด้วยครับ
นี่ คุณให้เดียหมดนี่เลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยังมีเงินสดในเซฟด้วยนะผมยกให้คุณเลย
แต่นัทยังไม่ต้องให้เดียตอนนี้ก็ได้นี่คะ
อะไรที่มันเป็นของผมอ่ะ มันก็เหมือนของคุณ ผมบอกกับคุณแล้วใช่ไหม ว่าถ้าคุณแต่งงานกับผม ผมจะไม่ยอมให้คุณต้องลำบากอีก
ขอบคุณมากนะคะ
เอ้ยหลานๆอุ๊ยตายแล้วนี่น้ามาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ ไม่เลยครับคุณน้าตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนครับ
โอ้จ้าไปเลยจ้ะเชิญจ้า
สวัสดีครับคุณน้า ไปนะ
อุ๊ยตายแล้วโอ๊ย นี่มันอะไรอะ เดีย นี่เธออย่าบอกนะว่า คุณนัทเขายกทั้งหมดนี้ให้เธอเลยอะ ขอดูหน่อยนะ
น้ำหมูคะ
เดีย ยังไงเราก็เป็นญาติกัน ทำเป็นงกหน่อยเลยแบ่งให้น้าบ้างสิ
ถึงวันนี้นัทเขาจะให้เดีย แต่วันหนึ่งเราก็อาจจะเลิกกัน ถึงตอนนั้นเขาจะคิดว่าเดียมาปอกลอกเขา อย่าไปยุ่งของเขาเลยค่ะ ว่าแต่ น้ำหมูมาหาเดียมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็มีแต่เอ๊ะ วันนี้เธอไม่ไปทำงานเหรอ
เดียลาออกแล้วค่ะ คือตั้งแต่แต่งงานนัทเขาก็ไม่ให้เดียทำงานแล้วค่ะ
โอ้ เธอน่ะโชคดีที่ได้แต่งงานกับคนรวย แต่น้านี่สิ แก่แล้ว ยังดันมาตกงานอีก ชีวิตน่าสงสาร เดี๋ยว พอจะมีเงินให้นาหยิบยืมบ้างไหมอ่ะ นะช่วยน้าหน่อยนะตอนนี้น้ากำลังลำบากนะลูกนะ
ค่ะ ตกงานก็หางานใหม่สิคะ ถ้าน้ำหมูไม่เลือกงานยังไงก็หางานใหม่ได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้ำหมูแค่ประหยัดแล้วก็อะไรที่ตัดได้เนี่ยก็ตัดออกไปก่อนนะคะ
พูดแบบนี้แกจะไม่ช่วยนะใช่ไหม
เอางี้แล้วกันค่ะ คือเดียพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง เดี๋ยวเดียมาให้น้าหมูยืม10,000นะคะ แต่ว่า น้าหมูต้องหามาคืนเดียนะคะ
จ๋าคืนอยู่แล้วแหละ ทำไมงกไปได้ ดูไม่ได้หรอ
อืมค่ะ
ผมอยากให้คุณอาร่างพินัยกรรมให้กับผมหน่อยครับ ผมจะ ยกทุกอย่างให้กับเดียครับ
ได้ครับ
คุณนัท ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยคะ
เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจ ว่าผมจะไม่ทิ้งขว้างคุณไงนะครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
คุณอาไม่ได้เอารถมาใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเอากุญแจรถแป๊บนึงครับ
ครับ คุณนัทเนี่ยเขารักคุณเดียมากเลยนะครับ
บางทีฉันก็หนักใจค่ะ ทุกวันนี้นัทเขาไม่ยอมให้ฉันทำงานเลย ฉันว่าจะแอบรับงานมาทำไม่ให้นัทรู้ค่ะ
คุณเดียนี่ก็แปลกนะครับนี่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยสามีไม่ให้ทำงานเนี่ยเขาจะดีใจมากๆเลยนะ
อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนหรอกค่ะ เราไม่ควรประมาทในชีวิต ฉันว่าจะรับงานตรวจสอบบัญชีมาทำที่บ้านนะคะ
เออ ดีเลยครับคุณเดียลูกความผมเนี่ยเป็นนักธุรกิจเยอะมากเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมจะติดต่อลูกค้าให้นะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
อ้าว
โอ๊ย
คุณน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณน้ามาหาเดียแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ดีแล้วครับเดียจะได้ไม่เหงาด้วยครับ ผมไปก่อนนะครับที่รัก ไปครับอา
เดีย แขกที่มาใครเหรอ
ทนายค่ะ
ทนาย นี่จะบอกนะว่าคุณนัทเขาจะโอนมรดกทั้งหมดให้เธอน่ะโอ๊ย เธอนี่เป็นผู้หญิงที่โชคดีเป็นบ้าเลยโอ๊ยตายแล้ว
แต่เดียไม่อยากให้คนอื่นมองว่าเดียเข้ามากอบโกยนะคะ ว่าแต่ น้าหมูเอาเงินมาคืนเหรอคะ
อุ๊ย บ้า พูดจาอะไร น้าจะเอาเงินที่ไหนมาคืนล่ะไม่ได้ทำงานเอง
น้าหมูได้งานแล้วเหรอคะ งานอะไรคะ
ก็ พอดีน้าทำอสังหากับเพื่อนนะ น้ามีที่ดินเยอะเลยนะมีที่สวยๆเยอะเลยเดียไม่สนใจที่จะซื้อเก็บไว้บ้างหรอซื้อเก็บไว้เนี่ยมันเป็นหลักประกันให้ชีวิตได้นะเดีย
น่าสนนะคะ แต่น้าหมูรอให้เดียได้ทำงานอีกครั้งก่อนได้ไหมคะ คือเดียกำลังจะกลับไปทำงานนะคะ แอบทำค่ะนัดไม่รู้หรอก
<laughs> เข้าใจแหละความลับเลยสินะ <laughs> งั้นเอาแบบนี้ไหม ถ้าเดียสนใจที่ตรงไหนเนี่ยบอกน้าได้เลยเดี๋ยวน้าจะทำแบบระบบเงินผ่อนให้ ผ่อนหมดเมื่อไหร่ก็เอาโฉนดไปเลยดีไหม
ดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะน้าหมู
ยินดีจ้า
เดี๋ยวเดียถอดถุงเท้าให้นะ
โอ้ไม่เป็นไรเดีย ขึ้นมานั่งกับผมดีกว่า ผมคิดถูกจริงๆ ที่ผมแต่งงานกับคุณ สมบัติทุกอย่างของผม ผมยกให้คุณนะ
ค่ะ คุณพูดแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวคุณไปอาบน้ำก่อนดีกว่าแล้วลงไปทานข้าวกันนะ
ก็ดีเหมือนกัน แต่วันนี้ ทำไมผมรู้สึกเพลียๆแล้วก็ เหนื่อยแบบนี้ก็ไม่รู้อะเดีย
ก็คุณพักผ่อนน้อยมาหลายวันติดแล้วนี่ แล้วก็ประชุมงานทุกวันเลยมันก็เหนื่อยสิ งั้นคุณไปอาบน้ำนะเดี๋ยวเดียวลงมาทำกับข้าวก่อน
ครับ เดีย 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 เดีย
ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องมรดกครับ
เดีย โอ้โห นาเสียใจด้วยนะลูกนาไม่คิดเลยว่าคุณหนุ่มคนนั้นอย่างคุณนัทเนี่ยจะหัวใจวายตายง่ายแบบนี้ คุณทนาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาคุยเรื่องพินัยกรรมเหรอคะ คิดถึงมรดกเขาไว้สิ
แต่เดียไม่ได้อยากได้เงินของคุณนัทนะคะ เดียอยากให้คุณนัทอยู่กับเดียมากกว่า
โอ๊ยเธอนี่ ผิดมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยฮะใครๆเขาก็อยากได้ทั้งนั้นละเงินอะถ้าเธอไม่อยากได้เธอก็เอามาให้ฉัน คุณทนายค่ะ เปิดเลยค่ะ เปิดเลย
ตามพินัยกรรมระบุไว้ว่าสมบัติทุกอย่างอันมีบริษัทที่ดินคอนโดทองคำในธนาคารหุ้นรวมถึงบ้านและรถ คุณนัทขอยกให้คุณเดียเป็นผู้รับมรดกแต่เพียงผู้เดียว
โอ๊ยตายแล้วไอ้เนี่ย นาดีใจด้วยนะลูกหนูรวยแล้วลูก
แต่การรับมรดกเนี่ยไม่ใช่รับเฉพาะทรัพย์สินอย่างเดียวนะครับ ผู้รับมรดกเนี่ยจะต้องรับผิดชอบหนี้สินของผู้มอบมรดกด้วย
หนี้สิน คุณนัทเขาจะมีหนี้สินอะไรเขารวยจะตาย
พอดีว่าคุณนัทเนี่ยเขาลงทุนขยายบริษัทใหม่ แล้วคุณเดียในฐานะที่เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคุณเดียจะต้องร่วมรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดด้วยครับ
ถ้าเดียขายทรัพย์สินทั้งหมดของคุณนัทจะพอใช้หนี้ไหมคะ ถ้ายังไม่พอเนี่ย ยังมีเครื่องประดับ กระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็นาฬิกาแพงๆของคุณนัทด้วยค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอเช็คมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดก่อนนะครับถ้าได้ความไงเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบ
น้าหมูคะ คือเดียอยากขายที่ดินที่ซื้อจากน้าหมูด้วยขอโฉนดด้วยนะคะ
เออ ได้สิแต่ว่าเดี๋ยวหลังนะเอาโฉนดมาให้นะดีว่าวันนี้ท่านนึกขึ้นได้นามีธุระไปก่อนนะ
นี่ครับ หนี้สินของคุณนัทเนี่ยตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยมันก็หมดตามลงไปด้วย
สูงสุดคืนสู่สามัญ เดิมทีของทั้งหมดก็ไม่ใช่ของเดียอยู่แล้วเดียไม่เสียดายหรอกค่ะ
แล้วหลังจากนี้คุณเดียจะไปอยู่ที่ไหนครับ
เดียอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ แค่มีที่ซุกหัวนอนก็พอแล้วเดียไม่กลัวความลำบากหรอกค่ะ
แต่คุณเดียยังมีงานอยู่นะครับผมเองก็หางานให้คุณเดียเรื่อยๆแล้วลูกค้าเนี่ยเขาชื่นชมในตัวคุณเดียมาก อีกเรื่องเนี่ยเรื่องของคนชื่อหมูที่คุณเดียตามหาอยู่นะครับตอนนี้เราเจอแล้ว ปรากฏว่าเขาไม่ได้เป็นนายหน้าค้าที่ดินอะไรหรอกนะครับ คนชื่อหมูเนี่ยเป็นมิจฉาชีพ หลอกคนเข้าไปทั่วเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายรวมตัวกันฟ้องร้องเขาเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเขาจะโดนโทษอะไรคะ
คุกสถานเดียวครับ ผมขอแสดงความยินดีกับคุณเดียด้วยนะครับที่กลับมายืนหยัดได้อีกครั้งหนึ่ง
ชีวิตคนก็แบบนี้แหละค่ะ มีขึ้นมีลง อย่าไปหลงระเริงกับลาภยศที่มาชั่วครั้งชั่วคราว สิ่งสำคัญก็คือการทำงาน แล้วก็ตนนี่แหละค่ะ ที่เป็นที่พึ่งแห่งตน
<laughs> ถูกต้องที่สุดเลยครับ
คุณป้อมเข้าไปทานกาแฟด้วยกันก่อนนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
เดีย เจอจริงๆด้วยเดียเดีย
น้ำหมู
นี่บริษัทเธอเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยงั้นให้น้ามาทำงานด้วยนะยังไงเราก็เป็นญาติกันเดียต้องช่วยน้านะ รับน้าเข้าทำงานนะเดียนะ
ไม่แล้วค่ะ เดียเจ็บแล้วจำ นับตั้งแต่ที่น้ำหมูโกงเดีย เดียก็ไม่นับน้ำหมูเป็นญาติอีกแล้ว
แล้วถ้าหากว่าคุณยังมาก่อกวนคุณเดียเนี่ย ผมจะแจ้งความดำเนินคดีกับคุณ ได้ข่าวว่าเพิ่งออกจากคุกมาไม่ใช่เหรอ กลับไปอยู่ที่เดิมดีไหมมีข้าวกินฟรีด้วย
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากติดคุกไม่เอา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 แล้ว
คนบางคนก็หวังพึ่งพาแต่คนอื่น โดยไม่คิดจะทำอะไรดีๆด้วยตัวเอง ชีวิตก็จะทุกข์ทรมานเหมือนบัวใต้น้ำนี่แหละค่ะ
ครับ
อย่าหวังพึ่งพาคนอื่น อย่าหลงระเริงกับลาภยศสรรเสริญ มีขึ้นได้ก็มีลงได้ มีลาภได้ก็เสื่อมลาภได้ เพราะสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอน
สปีด 5 4 3 2
ตื่นมาผัวไม่น่า
โอเค